มาธิก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกไปเนี่ย ใครเป็นผู้ใหม่มา ก็นั่งรู้ลมหายใจไป ขณะที่อยู่กับลมหายใจก็อย่าไป ปรุงแต่งอะไร มากมาย คือ ปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติ หายใจปกตินี่แหละ ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยไม่ใช่ละ นั่งแล้วต้องสบายแสดงว่าไปปรุงแต่งละ นั่งแล้วมีแต่ยิ่งต้องสบายขึ้นลมหายใจเบาขึ้นละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น แล้วเวลามันหลุด ไปคิดไปนึกอะไรเนี่ย แรกๆจะรู้สึกเหมือนต้อง ดึงกันแรงชักเขย่อกันมาก เพียงแต่เราเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความรู้สึกเฉยๆให้มารู้ลมหายใจ มันก็ไม่ต้องดึงอะไรมากมายเนี่ยไม่ต้องใช้กำลังอะไร พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ อยู่กับลม การอยู่กับลมเนี่ย เอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกคือกุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง